จะมาพูดเรื่องที่ฉันจะลาออกใช่ไหม
แค่จะถามเธอว่า เธอได้อ่านที่ลินโพสต์หรือยัง
โพสอะไรอ่ะ ให้ฉันอ่านทำไมอ่ะ
แค่อยากถามเธอว่าเธอรู้สึกเหมือนลินไหม เพราะเรารู้ว่าเธอรู้สึก
วันเนี้ยตอนที่เราตรวจพ่อประวินเสร็จอะเรารู้นะว่ามันจะเป็นเคสสุดท้ายแต่เรารู้สึกใจหายอะเพราะว่าเรากำลังสับสน
เธอไม่ต้องสับสนเลย แค่นี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเธอยังอยากรักษาคนไข้อยู่ ที่เธอบอกว่าเบื่อ เธอเบื่อเรื่องอื่นที่ทำให้เธอรู้สึกเศร้าและล้มเหลว แต่จิตวิญญาณของเธอยังมีความเป็นหมออยู่ และมันก็จะไม่มีทางเปลี่ยน
ป๊าหนูตัดสินใจแล้วนะหนูจะเป็นหมอที่นี่ต่อจิตวิญญาณของหนูคือหมอไม่ใช่นักธุรกิจป๊าคงต้องให้ลูกคนอื่นดูแลกิจการต่อแล้วนะป๊าไม่ต้องใช้ทุนคืนให้หนูแล้วนะ